ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ครับ วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ Mazda BT 50 Pro ครับ ก็คันนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีกลิ่นเหม็นในรถครับ แล้วก็แอร์ก็ไม่ค่อยเย็นครับก็เดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์ ออกมาเช็คสภาพดูครับ ก็รุ่นนี้ ขั้นตอนในการถอดก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงครับเราต้องยกคอนโซล ที่มีพวงมาลัยติดมาด้วยครับยกมาทั้งยวงครับ นะครับ ก็รถรุ่นนี้ท่านใดมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรก็สามารถ ขับเข้ามา ซ่อมที่ร้านได้ครับ ก็นี่คือขั้นตอนในการถอด แป๊บแอร์เชื่อมต่อเข้าตู้ครับแล้วก็ถอดวาล์วแอร์ครับบริเวณนี้ครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการถอดรื้อตู้เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ขั้นตอนในการถอดรื้อคอนโซลครับ ขั้นตอนในการยกคอนโซลออกครับ ครับก็ เนื่องด้วยคันนี้สายไฟค่อนข้างเยอะครับ เราจึง เลี่ยงที่จะถอดปลั๊กออกครับเพราะว่าสายลำโพงเต็มไปหมดเราจึงยก คอนโซลมาพักไว้ที่เบาะครับ เพื่อสะดวกในการทำงานครับ นี่คือตู้แอร์นะครับเดี๋ยวเราจะยกถอดยกออกมาตรวจเช็คดูครับ ครับก็สภาพภายในหลังจากที่เรายกตู้แอร์ออกไปครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือตู้แอร์ครับ เดี๋ยวเราจะแกะเปลือกออกมาเช็คดูครับ ฟองน้ำที่เปื่อยยุ่ยเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนใหม่ให้หมดครับ ก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ ก็ค่อนข้างเสื่อมสภาพพอสมควรครับ ก็บริเวณนี้มีคราบน้ำมันอยู่ครับน่าจะเป็น จุดที่ตู้แอร์รั่วซึมครับ ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนตู้ครับ เพราะว่า ลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวล้างไปคงรั่วแน่นอนครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลามารื้อบ่อยๆครับ ครับก็ลูกค้าก็ได้บอกให้เราทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ไปได้เลยครับ จะได้ทำทีเดียวครับ ก็มาดูสภาพการมาดูตู้แอร์ใหม่ครับ นี่คือเป็นตู้แอร์แท้จากศูนย์นะครับ ของแท้ศูนย์ครับ นี่ของเดิมครับ นี่คือ expansion valve ครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็เป็นโฟจิครับ งานมาตรฐานครับนี่ของเดิม
ป๊าครับ
ขั้นตอนการ ใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ขั้นตอนการประกอบคอนโซลกลับคืนครับ ครับก็มาดูครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราประกอบตู้แอร์แล้วก็น้ำยาแอร์เราเติมเต็มแล้วครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ฝั่ง low ก็ประมาณ 35 ครับ ตอนนี้แอร์ตัดอยู่นะครับ ก็ถือว่าเย็นครับ ฝั่ง high ก็ประมาณไม่เกิน 200 ครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ก็เย็นดีแล้วครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ก็อยู่ในช่วงการเก็บรายละเอียดครับ ก็งานประกอบเราก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับคอนโซล ครับ ก็เรียบร้อยดีครับ ก็ทีมช่างกำลังเก็บรายละเอียด เล็กๆน้อยๆครับ พร้อมส่งงานลูกค้าครับ ก็จบไปอีกหนึ่งคันครับ Mazda BT 50 Pro ครับถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ครับ เนื่องจากตู้แอร์เสื่อมสภาพรั่วซึมครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพจร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้า โทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าวิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม